ที่เห็นตรงหน้านั้นเป็นลวดนะครับ ลวดที่ชาวบ้านเขาได้ปล่อยกระแสไฟ เพื่อจะกักกันบริเวณงัวครับ ให้อยู่กับที่กับหม่อง เพราะว่าเขาบ่ได้ล่ามนะครับ คือปล่อยที่นี่ถ้ามันจะออกนอกพื้นที่จะมาโดนสายลวดนี่ครับ จะสะดุ้งครับ เกิดการสะดุ้ง จะเข็ดจะหลาบนะครับ เทื่อสองเทื่อกะหลาบแล้วพี่น้อง ครับ มีสัญลักษณ์ว่ามีสายไฟนะครับ เออ มีลวดนะครับ ที่ปล่อยกระแสไฟนู้นเต็มธงเลยพี่น้อง ไว้เพื่อเจ้าของงัวนะครับ ไปหันมานี่เนาะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย ที่ถ่ายคลิปจบบ่แล้วนี่ อ่ะ ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ารับชมครับผม